สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่ทุกคน ครูผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคนครับ ครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจะเปิดเทอมในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่มีการระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง ดังนั้นการเรียนการสอนของเรานะครับ ในช่วงตอนต้นนี้นะครับ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นตามประกาศของจังหวัดปทุมธานีนั้น เราจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ก่อนนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็คงจะต้องปรับตัวกันค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับ จนกว่าสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งครูก็มุ่งหวังว่าอยากจะให้นักศึกษาได้เข้ามานะครับ เรียนภายในมหาวิทยาลัยด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยจะต้องใช้ความรู้นะครับในหลายๆด้านรวมทั้งการเตรียมตัวต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ ไอ ที การใช้คอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยกันครับ ครับ สำหรับการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษานั้นนะครับเราก็จะต้องประเมินตัวของเราเองว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนและมีสิ่งไหนบ้างที่เราจะต้องพัฒนา เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยจึงเข้าระบบการประเมินนะครับ ในขั้นต้นนั้นเป็นการประเมินที่เราใช้ชื่อว่า คิว เอส Star Ranking นะครับ ซึ่งเป็นการประเมินในระดับมาตรฐานสากลก็คือระดับโลกนะครับ ซึ่งก็มีมหาวิทยาลัยในประเทศไทยจำนวนมากเลยนะครับ ได้เสนอเข้าเพื่อเข้ารับการประเมิน สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีของเรานะครับ เราก็ได้พิจารณานะครับ ประเมินตัวเราเองเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ ซึ่งในระดับของ คิว เอส Star นั้นนะครับ มีอยู่ ห้า ระดับนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เราเองก็ได้พัฒนามหาวิทยาลัยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราก็เลยเสนอเข้าไปว่าเราขอรับการประเมินในระดับ สี่ ดาวนะครับ ซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยแรกในประเทศไทยนะครับ ที่กล้าเสนอเข้ารับการประเมินในระดับ สี่ ดาวนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ เราได้รับการรับรองนะครับ ว่าเรามีคุณภาพของการจัดการศึกษาใน คิว เอส Star Ranking ในระดับ สี่ ดาว ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแรกในประเทศไทยครับ ครับการจัดการศึกษาตอนนี้นะครับในระดับอุดมศึกษาหรือว่าในระดับอื่นก็ตามนะครับเนื่องจากสถาบัน ของโรคระบาดเนี่ยสถาบันการศึกษาก็จัดการศึกษาในการเรียนการสอนแบบออนไลน์กันทุกที่เลยนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราเองนะครับเราก็ได้มีการเตรียมตัวและก็โชคดีที่เราเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นนะครับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามีความคุ้นเคยนะครับก็จะให้กำลังใจกับนักศึกษาทุกคนนะครับที่เราจะเรียนด้วยกันนะครับในระบบออนไลน์อย่างมีคุณภาพนะครับอาจจะมีอาจารย์ที่ปรึกษานะครับและอาจารย์ผู้สอนเนี่ยที่จะประสานติดต่อกับนักศึกษาอย่างใกล้ชิดและก็เราก็คาดว่าจากสถานการณ์ของโรคระบาดนะครับที่ดีขึ้นนะครับเรื่อยๆก็จะทำให้เราเนี่ยได้เข้ามาเรียนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรเทอมแรกเตรียมตัวสำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ด้วยกันนะครับครูขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จครับ